จาก 13 กล่องนะครับ นี่ก็คือกล่องที่ 5 นะครับ ลดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 0 แล้วนะครับ 1 5 4 3 2 1 นะครับ เรามารีบแกะกันดูเลยนะครับ ว่าในกล่องนี้นะครับ มีอะไรนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ เสื้อแบบนี้พี่พอมีเยอะเลย เพราะว่า โปโลเยอะเลย
กดติดตามนะครับ เพื่อนๆกดติดตามก็จะได้เห็นสินค้ากันก่อนใครนะครับ แล้วก็รีบไปดูเบอร์โทรกับ ID Line นะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ โอเค ในกล่องก็จะมีเนี่ยครับ ห่อไว้อย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆส่งมานะครับ นี่หมดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในนี้นะครับจะมีอะไรนะครับ ต้องแกะกันเบาๆนะครับ แล้วใครเห็นคนแรกนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ติดไปก่อนคนต้นๆนะครับ อยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆนะครับสำหรับนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆมาดูกันพร้อมกันนะครับ นี่ก็คืออ้าวยังไม่เห็นอีกนะครับ ห่อกัน 4-5 ชั้นเลยนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลยครับห่อกันมาแบบดีแบบนี้นะครับติก็ต้องแกะให้ระวังระวังนะครับ นี่ก็คืออะไรนะครับ ของดีของเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เหมือนกัน ไม่ชอบใส่
โอเค
เออนั่นแหละพี่พลอยยังงงเลย
นี่ครับ ในห่อกระดาษขาวๆนะครับ
ใช่เนี่ยมันเป็นแบบนี้ห่อแบบนี้เลยอ่ะ
มาดูกันพร้อมกันนะครับ ว่าข้างในนะครับคืออะไรนะครับ
ตัดสินใจอยู่ตั้ง
มาฉีกกันเลย มาฉีกกันเลย นี่นะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดฉีกกันแล้วนะครับ
เป็น
เรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในคืออะไรนะครับ
ไม่แต่พี่แบบเอาเสื้อขาวนั่นแหละไปก่อนเลย
ราคาจะเท่าไหร่กันนะครับ เพื่อนๆ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เกรงใจเหมือนกัน
นั่นแน่ได้มาแล้วนะครับ
ใช่เออนั่นแหละ
ก้อนนี้นะครับ
จริงแล้วตัวเนี้ยเตะตามากเลยเอาเลยตัวนี้เลยก่อนเขียน
ก้อนนี้นะครับ พิเศษนะครับก้อนนี้พิเศษนะครับ เพราะเป็นนะครับ
เป็นไหมคะ
ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วนะครับ ก้อนนี้นะครับ
ไม่ได้ลงเครื่องซักมือนะคะ
หมวดพิเศษนะครับมีก้าวหน้าแบบนี้เลยนะครับ
หลังมือ ก็ซื้อไปสามตัวพร้อมกันแล้วก็
ก้าวหน้าแล้วก็เป็นหมวด C นะครับ ก้าวหน้าหมวด C นะครับ
ใช่ใช่ ไม่เคยมองวันนั้นอ่ะ
สวยนะครับพันใบเรียงเลขนะครับ 37,000 บาทนะครับ
เป็นขั้วพม่า
สำหรับเพื่อนๆที่เห็นก่อนนะครับ ก็รีบปิดเข้ามาก่อนนะครับ
กินตัวเอง
37,000 บาทนะครับ
กินตัวเอง
สำหรับแบงค์10 บาทนะครับ พันใบเรียงเลขนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ได้ก้าวหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติก้าวหน้าถ้าแยกออกมานะครับเดี๋ยวจะขายแหนบละนะครับ ก้าวหน้าแบบนี้แยกแหนบมาก็จะขายกันอยู่ที่แหนบละ
ฉีด
3,900 นะครับ แบบถ้าเป็นแหนบเดียวนะครับ แหนบเดียวก็คือ100ใบเรียงเลขอ่ะ 3,900 แต่เนี่ยเพื่อนๆยกแบบนี้เลยนะครับ ยกทั้งก้อนนะครับ ยกทั้งก้อนแบบนี้นะครับ 37,000 นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับเลขก้าวหน้าแบบนี้นะครับ เป็นที่นิยม เป็นที่น่าสะสมของนักสะสมนะครับ ชอบกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเลขแบบนี้ก็จะมี 8 4 ตัวในก้อนนี้ด้วยนะครับ เอาไปแบ่งๆกันได้ครับ